สวัสดีครับ ผมกิตตี้ธนิดานะครับ กับรายการโคตรวินเทจนะครับผม วันนี้นะฮะเราก็กลับกันมานะฮะกับช่วง EP สาระความรู้นะฮะวันนี้ผมอาจจะมีคลิปสั้นๆนะฮะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อาจจะเล่นเสื้อใหม่ หรือว่าคนที่อาจจะไม่เคยรู้ว่า งาน ที่ผมจะนำเสนอต่อไปเนี้ยว่ามันมีงาน ยังไงบ้างปีไหนป้ายอะไรหรือว่าราคามันสุดที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะก็ถือว่าผมจะเอาเสื้อตัวนี้มารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะก็หวังว่าพี่ๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับผมนะก็หายไปนานนะกับอาการไข้หวัดใหญ่นะตอนนี้ โอ้ยังไม่หายเลยนะคะก็เป็นหวัดนะก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะอ่ะวันนี้มันจะเป็นเสื้ออะไรเสื้อตัวไหนนะเราไปดูกันเลยไปและเสื้อวันนี้นะฮะที่เราจะพามารู้จักพร้อมๆกันนะฮะเป็นเสื้อที่เกี่ยวกับซีรีส์หนังซอมบี้นะครับผมตอนนี้ที่เป็นกระแสดังๆนะฮะที่เขาให้วลีกันว่า เป็นเสื้อผีล้อมจันทร์นะครับผมนะจริงๆแล้วลายของมันนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกอะไรแต่ว่าก็ขอเรียกตาม เวอร์ชันคนไทยแล้วกันนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลย 1 2 3 ฟึบนี่ครับเพื่อนๆ เป็นGrateful Dead <laughs> เป็น The Walking Dead นะครับผมเป็น The Walking Dead นะครับผม ปี 2015 นะครับผมนี่จะมีต่อปีต่อ ลายเส้นตรงนี้นะครับผม เสื้อตัวนี้ก็จัดว่าสำหรับผมนะก็เป็นเสื้อที่แบบ สุดแล้วล่ะของ The Walking Dead นะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ เรียกอะไรอะตั้งแต่ที่ผมเล่นเสื้อมาประมาณ 6-7 ปีเนาะผมว่าเสื้อลายเนี้ยของ The Walking Dead อะผมก็ยังว่าเป็น top อยู่นะเพราะว่าสกรีนค่อนข้างจะเต็มตัวนะครับผมนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ จัดว่าเป็นเสื้อที่สวยมากนะครับเพราะว่าตอนนี้หนังได้ อวสานไปแล้วนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะซีรีส์ตอนสุดท้ายจบไปแล้วนะฮะผมก็ทำให้ราคาชาร์จขึ้นมานะครับผมสมัยก่อนผมเล่น ตัวไม่ถึงพันอะประมาณ 700-800 นะประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ผมก็เข้าวงการได้ประมาณปีหนึ่งเนาะเสื้อตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 800-900 พันหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ 700 800 900 อะไรประมาณนี้ฮะตอนนี้นะฮะราคานะฮะเสื้อตัวนี้นะครับราคาพุ่งไปถึง 3,500 บาทนะครับผมนะ 3,000 ต้นๆถึง 3,500 นะครับผม 2,000 ปลายๆมีให้เห็นนะครับแล้วแต่ไซส์นะ ไซส์ที่แพงๆก็น่าจะประมาณ L XL นะครับผมไซส์ M ไซส์ S นี่ผมไม่แน่ใจนะอาจจะราคาลดหลั่นลงมาพันต้นๆพันกลางๆอะไรเงี้ยนะฮะก็ถือว่าเป็นเสื้ออีกตัวนะฮะที่ ค่อนข้างจะสวยแล้วก็เหมาะกับการที่ คนเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาในวงการเสื้อวินเทจก็อาจจะซื้อใส่เพราะผมคิดว่าราคานี้มันก็คุ้มอยู่นะกับลายสกรีนที่ ค่อนข้างแบบ เต็มแล้วแน่น แล้วคุณภาพเนื้อผ้าก็ดีนะฮะตัวนี้จะเป็นป้ายเดลต้านะครับผมนะ ส่วนมากเลยนะฮะที่จะเจอนะฮะก็จะเป็นป้ายเดลต้านะครับผมแล้ววันนี้ พิเศษจริงๆฮะผมมีเสื้ออีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นเสื้อลายเดียวกันนะฮะแต่คนละป้าย จะให้เพื่อนๆดูว่าเอ๊ะ detail มันต่างกันไหมหรือว่า feel ของการสกรีนหรือว่าสีหรือว่าทรงเสื้อเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะวันนี้ผมมีอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นป้าย Gildan นะฮะนี่ ป้าย Gildan นะ ป้ายอาจจะจางๆเลือนๆหน่อยนะครับเนาะ เป็นป้าย Gildan 2ชั้นนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะดูปีก่อนนะ ปีเดียวกันนะครับผมปี 2015 นะครับผมปีเดียวกันเนาะก็ เอาหลักๆเลยนะที่ผมสังเกตเลยอ่ะผมว่า feel อ่ะสีอ่ะผมว่าไม่เหมือนกัน สีหน้ามันไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมเนี่ยผมว่าสีหน้าไม่เหมือนกันนะสีของสกรีนไม่เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคอนะครับผมนะคอเนี่ย ถ้าเป็นของเดลต้าเนี่ย ผมว่าคอมันจะออกบางๆนะเนี่ยไม่รู้เพื่อนเห็นไหมคอมันจะออกบางๆนะบางๆกว้างๆหน่อยนะแต่ถ้าเป็น Gildan อ่ะผมว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นเสื้อไซส์ 2X ไงมันก็อาจจะใหญ่ในไซส์ของมันแต่ถ้าเป็นเสื้อ XL เท่ากันเนี่ย XL เดียวเหมือนกันเนี่ยผมว่าคออาจจะฟิตกว่านะแล้วคอหนากว่านี่ แล้วก็สกรีนก็ถือว่า โอเคนะสำหรับผมนะส่วนตัวผมนะผมชอบป้าย Gildan มากกว่า สีมันอาจจะดูซีดๆนะอาจจะดูแบบไม่ค่อยคมไม่ค่อยเข้มเหมือนตัวล็อตของเดลต้านะแต่ผมว่ามันก็พอกัน ความสวยนะ นี่อันนี้ก็เป็นของ เสื้อแบรนด์ป้าย Gildan นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ลองดูพร้อมกันอีกทีนะนี่อันนี้เป็นเดลต้านะครับผม สีสันจะออกแนวว่าสดใสแล้วก็ดูสดกว่าและดูใหม่กว่า แล้วก็ป้ายเดลต้าคอจะบางๆเพื่อนๆนะเห็นไหมคอมันจะแบบ ใส่แล้วถ้าเกิดคนเล่นเสื้อคอฟิตๆอาจจะค่อนข้างขัดใจนิดนึงนะต้องใส่เสื้อ2ตัวนะวันนี้มาเข้าหลักของเรื่องของว่าทำไมถึงเราต้อง มาคุยกันเรื่องเสื้อตัวนี้เนาะคือเสื้อตัวนี้กระแสมันมาช่วงประมาณเดือน2เดือนที่แล้วเนาะประมาณ 2-3 เดือนอะไรประมาณนี้ให้หลังมาเนี่ย แต่มันจะมีงานอีกแบบหนึ่งที่ทำออกมาก็คืองานเฟกนะฮะคืองานปลอมนะครับผมก็ระวังกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะแต่ว่าผมก็จะไม่ได้เจาะจงร้านเขาเลยนะเขาจะขายก็ขายไปแต่สิ่งที่ผมออกมาทำคลิปวันนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะได้เสื้อ ในราคาที่มันสมควรอย่างเช่น เสื้อแท้ก็คุณก็สมควรที่จะได้ราคาที่ดี สอง ถ้าคุณโดนเสื้อปลอม ถ้ามันเป็นในราคาแท้ อันนี้คุณอาจจะเจ็บ แต่ถ้าคุณได้เสื้อปลอมในราคาปลอม แล้วคุณก็รู้ว่ามันคืองานใหม่งานปลอม อันนี้ผมก็ไม่ได้แอนตี้อะไร ก็ซื้อไป แต่ผมห่วงคนที่เขาเพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน แล้วเขาอาจจะมีความชอบในซีรีส์หนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาไปเจอเสื้อแบบ ลายมันเหมือนกันแหละ แต่ผมว่าสีกับบล็อกอะมันไม่เท่ากันหรอก ถ้าเกิดคนไม่รู้ไงเอาในมุมมองคนไม่รู้เนี่ย เขาก็อาจจะคิดว่าเสื้อตัวนี้มันแท้ สมมุติว่าเขาขายเด็กกัน600-700ใช่ไหมแต่พอเราไปซื้ออย่างเงี้ยเฮ้ยเราไม่ได้พันกว่า2,000อย่างเงี้ย แล้วเราก็มาใส่อย่างเงี้ย แล้วโดยที่เราไม่รู้เงี้ย แล้ววันหนึ่งเราอาจจะไปเจอเพื่อนๆที่เขาเล่นอยู่แล้ว หรือว่าเราอาจจะขายเทรดออกอะไรเงี้ย เราก็อาจจะโดน นี่แหละของปลอม แล้วทำให้เราเจ็บตัวแล้วก็เจ็บใจนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นคลิปสาระความรู้สั้นๆนะครับผมคิดว่าหวังว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะได้ความรู้นะครับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจโคตรวินเทจด้วยนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับเพิ่งกลับมาบ้านไปธุระมานะครับผมเดี๋ยวถ้าจะติดค้างอะไรก็เดี๋ยวน้องจะเอามาลงให้เรื่อยๆนะครับผมนะก็วันนี้นะฮะก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมกับเสื้อ The Walking Dead นะฮะหวังว่าพี่ๆทุกคนเพื่อนๆนะหวังว่าจะได้ความรู้กันนะครับผมนะวันนี้ผมจิตติยานะขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันคลิปหน้านะครับผมอยากรู้อะไรอยากให้หาความรู้อะไรมาให้ก็คอมเมนต์มาในคอมเมนต์นะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ